เวลาเสือหากินเลยครับ4 ทุ่มกว่าๆครับ
กินอะไรอะพี่
ไปกินเหล้าครับ แล้วก็ไปกินอย่างอื่นเนี่ย
อะไรฮะ
ไม่รู้ <laughs> อยากกินอะไรอ่ะ
พี่ ฮะ
อยากกินอะไร
กินข้าวไงโอ้
ไปเบนเดี๋ยวพาไปเปิดซิง
อะไรพี่
ไปไหม
บ้าพูดอะไรเนี่ย
เปิดซิงอะซอง คิดไปไก่
ก็ซิงไง
ซิงอะซองไง
เออ
คิดไปเยอะ
พี่ก็บอกเลยไปห้องไหน
<laughs> เฮ้ย
คาราโอเกะ
แน่
เออ
ทองวีนะครับ คู่สุดท้ายครับหมูตกหมูติด
ติดมันพี่ติดมัน
แม่หมูตกมันไม่ใช่ช้างนะฮะอันนี้หมูติดมันนะครับสอเสือกรันด้วยแสดงว่ามันแน่นอนนะฮะ ถ้าติดมันจริงๆก็จะเป็นคอหมูย่างเลยครับ
อ่า
วันนี้มาเจอ Jack Market ครับ จะทำหน้าเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่าครับแต่วันนี้มาเจอหมูติดมันครับ ไม่น่าจะใช่งานง่ายครับ
อ๋อ หมูติดมันนะเหลือผู้เล่นอีกคนนึงฮะเราสักครู่นะฮะ
ครับเจ้าขุนทองยังอยู่ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
อ่ะฮะ
งง
ไม่ทันพี่อันเนี้ย
<laughs>
อันนี้ไม่ทัน
มันไม่ทันไงมันเกิดไม่ทัน มาครับใครเขี่ยครับ
ฮะ Jack Market นะยิงลูกนี้ชันแลบนะ
ไม่ออกครับ
เป่าไม่ออกผู้รักษาประตูเล่นได้ฮะ
เหมือนจะเป็นประตูจำเป็นนะ พี่ก๊อฟนะครับผู้รักษาประตู เป็นทางด้าน หมูติดมันครับได้ทำเกมขึ้นมาครับ ผมมาแทนคุณแชมป์นะครับชื่อนี่อาจจะไม่คุ้นเคยครับ ก็อาจจะภาคผิดภาคถูกบ้างต้องขออภัยด้วยครับ
ปกติเขาก็เมาอยู่แล้ว
ใช่ครับวันนี้เมาตดนะปกติเมาอย่างอื่นนะ
อ่า เมาอะไรพี่
เมานมฮะ <laughs> วางฟันยาวมาเลย
เจตนารมณ์พี่ไม่ชัดแจ้งมากเลย
ใช่มี
ระวังกันด้วยนะจังหวะบอลกลางอากาศนะฮะ
หมายเลข18
เอายังตามมาเล่นได้ Jack Market เปิดย้อนมาลูกนี้ก็ยังช่วยกันไว้ได้หมูติดมัน
โอ้โหนี่ฮะ พยายามพลิ้วไปครับแต่ยังไม่บ้ายครับต้องคืนมาตั้งกันที่เต่าครับ
เต่าฮะแต่ speed ไม่เต่าเลยลูกนี้
โดนสะเดาไปครับลูกนี้ ทุ่มเข้ามาสั้นๆครับของทางด้าน Jack Market มาตั้งกันใหม่ที่แดนหลังเลยครับจ่ายมาทางด้านซ้ายครับแบ็กซ้ายแอชลีย์โคครับ
เดี๋ยวมันอยู่ลิเวอร์พูลพี่รู้ได้ไงวะ
ลิเวอร์พูลจะเป็นเจมส์มิลเนอร์นะฮะตอนนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นแบ็คขวาจะเป็นนาธาเนียลคายครับ
ฮะ
ลิเวอร์พูลเหรอจริงเหรอ
ฮะ
งั้นกูเชียร์ฝั่งโน้นนะ
อ้าวฝั่งนี้ก็ไอ้นี่เด
อะไรอ่ะเอเวอร์ตันนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็โดนแหละพี่ เดี๋ยวก็โดนยิงอ่ะ
เนี่ยนั่นแหละครับเจ้าทีมเขาแหละฮะเดี๋ยวเราจะอ่านชื่อนะครับเอายิงมาลูกนี้แหม
ไม่ได้ยิงพี่เขาสกัด
ผู้รักษาประตูชื่อน่ารักมากเลยครับ
ชื่ออะไรพี่
ความสุขของกะทิ
เขาชื่อกะทิหรือเปล่า
นั่นไงฮะเขาเป็นชาวเกาะด้วยครับ
เกาะ
ผู้รักษาประตูชื่อน่ารักจริงๆอ่ะ
ฮะ
กะทิครับ
กะทิฮะนึกถึงพี่แชมป์เลยฮะกะทิฮะ
ผมนี่มีน้ำกะทิครับ ของผมมีนะเอาไหม
ไม่เอาพี่ มาถามใครวะ
เอาได้ทุ่มครับสำหรับหมูติดมันครับเป็นเจ้าเบียร์นะหมายเลข18ทุ่มคืนมาที่หมายเลข5นะครับ ในหมายเลขชื่อนี่มันใครครับพี่มาบอกผมด้วย เอาทำเกมขึ้นตั้งเกมขึ้นมาครับจากแดนของทางด้าน Jack Market กูจะพากลิเวอร์พูลอยู่
พี่อย่าหลอนดิ
กูจะพูดลิเวอร์พูลอยู่ครับ ออกมาไปทางซ้ายครับเจมิเนอร์ครับผมไม่เห็นเบอร์นะครับ ตั้งกันที่ล็อบเลนครับ
มาตั้งกันใหม่อะ อ้าวนึกว่าโคโล
อันนี้เนี่ยนังหงาครับลักหน้าคาวานครับ
โอ้ยสวยอะ1-2มาลูกนี้แต่ก็ยังสกัดไว้ได้หมูติดมันไปไม่ได้ก็มาซื้อกันใหม่ฮะ
ไอ้เบนซ์โคโลตูเล่เขาย้ายไปนานแล้วไอ้หำ
อ้าวพี่เป็นตำนานนะ
เป็นตำนานเลยเหรอ
หรือจะเอาเจอราร์ดอ่ะ
ขอบใจ มาครับหมูติดมันอยู่ที่เต่า เพชรเกษมเลี้ยงมาคนเดียวครับแม่ไปไม่ได้ต้องคืนมาตั้งกันใหม่ที่
ใครพี่ใคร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 
ออฟ เบอร์ที่ผมนี่ออฟครับพี่ออฟ
ออฟนะออฟนะพี่ออฟอะ
ใช่
ออฟไหม
ใช่ไอ้เบนซ์มึงอ่านชื่อนี้ออกปะ
ฮะ
อ่านว่าอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอโหลดก่อน
พยอม
จะเอมนะพี่
อ๋อชะเอมนะครับเก่งว่ะเฮ้ย
ฮะ
แม่ภาษาหมอนะครับ
ลายมือพี่แชมป์
ลายมือหมอครับ
มันทิ้งงานไว้ให้ฮะ
มาครับเป็นหมูติดมันตั้งเกมขึ้นมาครับที่ออฟปองศักดิ์
ชะเอมพี่ชะเอม26
26ออฟ
ออฟเหรอ แล้วพี่ออฟไหม
เอาดิ
ออฟอะออฟออฟไปไหนต่อ
ไหว้พระครับวัดหัวลำโพงครับ 24 ชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ โอเคพี่โอเค
ทุ่มมาตั้งกันครับที่ทางด้านพี่บอสนะครับหมายเลข10ตามปากไปเลยครับ ไปไม่ได้ครับคือเกมมันยังดูตื้อๆครับเพราะว่า เหมือนก็ถึงนี่ก็ถูกจับลงมาเล่นเลยครับ
มา
ใช่ฮะ
ขอเวลายืดเส้นยืดสายเครื่องร้อนสักนิดนึงฮะ
นะครับ หมูติดมันนี่
ยกมาก็ไม่ดีฮะแล้วเขาเบิ้ลไปอีกทีนึงเจ็บสวยอะลูกนี้
เบอร์ 20
ดีแล้ว
เบอร์29นี่ชื่อพี่สมคิดนะฮะ
ไปไม่ได้ฮะ
คืนมาตั้งกันใหม่ที่พี่ออฟนะครับ หลุดมาทางด้านซ้ายเต่า
ตัดลูกนี้ไหลไม่ได้ครับตามที่บอลแล้วจะสวนแล้วว่า Jack Market มา2คนเปิดเข้ากลางมาลูกนี้ย้อนหลังเกินไปฮะ
หมายเลข71ครับออฟครับจ่ายมาลูกนี้ครับตัดหลังเลยฮะของทางด้านป๊อกนะฮะ
บุกเพลินระวังนะหมูติดมันนะโดนสวนตูมเดียวหายเลยฮะ
ใช่ครับ ครับผม ตั้งเกมขึ้นมาหมูติดมัน
มันไหมพี่
อร่อยฮะ18นี่เบียร์เนี่ย เราพากชื่อจริงดีกว่า
ฮะ
ทีมชาติ ดีไหม
เดี๋ยว
ชื่อจริง
มันจะลำบากนะ
น่าจะดี นี่ครับ บอลมาตั้งกันที่อภิสิทธิ์ครับ
ฮะ
จ่ายไปทางด้านซ้ายครับ คืนกันใหม่ครับ
เบอร์ 5 พี่
อันนี้ อ่านว่าอะไรกฤษดาครับ
กฤษดาวง
แก้วฮะแต่มันต้องเบอร์7หรือเปล่าพี่
อันนั้นกับตังชัก มาครับหมายเลข
10 10พี่10 10
บัญชรครับ โดนแย่งไปแล้วครับเอาเลยครับ
เราจะสวนแล้วแต่มาเกณฑ์สวนมาอีกแล้วลูกนี้ยังช่วยกันไม่ได้แต่ยังเก็บไม่ได้อยู่แล้วยิงก็ติดนะ
โอ้ เนี่ยลูกนี้กลับตัวยิงครับป๊อกครับ
บอกแล้วลูกนี้เป็นพี่แดกล็อกไรเดอร์
คือยังไงวะ
กลับตัวยิงนะ
อ๋อ
แล้วยิงลูกนี้โอ้ยเข้าข้อดีเหลือเกินนะแต่ไม่ตรงกรอบฮะ
ป๊อปครับยิงเข้ายิงลูกนี้ครับให้ได้ครับ บอลมาตั้งกันใหม่ที่อภิสิทธิ์ครับ
เอาจริงใช่ไหมเดี๋ยวผมโหลดกัน พี่พูดไง
โดนแย่งไปแล้วครับ ไม่กูไม่เห็นเบอร์ลำบากมากเพื่อน
แล้วให้มาลูกนี้ก็ยังติดแต่จังหวะสองผู้รักษาประตูออกมาตัดนะแต่ไม่ถึงบอลนะ
เข้า ถ้าตรงกรอบนี่น่าจะได้เลยนะ ประตูนี่ออกมาโหยหาความรักไปแล้วครับ
หนามบอลเนี่ยนะ
นั่นแหละครับเงยงองฟ้าไม่มองเห็นดาวครับคว้าบอลไม่เจอครับ ตั้งกันใหม่ครับ หมูติดมัน จ่ายมา
อภิสิทธิ์มากฤษดายกมาลูกนี้ฮะ
เดี๋ยว ที่เบอร์5ไม่ใช่กฤษดาครับ
ใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอ
อ้าวถูกเลยนี่
ไม่มี
เอา
กฤษดาเบอร์18ครับ
อ้าวชิบหายละ
โหลดกันหมูติดมันนี่อายุอานามไล่เรียงกับผมเลยนะฮะ
ฮะ
มาครับ ตั้งเกมขึ้นมาครับสำหรับทางด้าน
Jack Market
แจ็ค ออฟ
แล้วยิงลูกนี้โอ้ยยิงดีเหลือเกินนะ
นี่ตัวอันตรายเลยครับ
หมายเลข71นะ
ใช่ครับ
ตัวมาใหม่ด้วยนะสำหรับ Jack Market ระวังไว้ดีนะส่องไกลหลายทีแล้วนะเจ้าออฟนะ
อภิสิทธิ์ครับจ่ายตัดเข้ามาตรงนี้ให้ออฟครับ ออฟหมายเลข26นะครับก็จะชื่อชัยมงคลนะครับ
ยกมาก็ไม่ดีแล้วจะสวนแล้วนะแต่จับบอลแรกไม่ดีโดนตัดไปได้ล็อกสวยนะลูกนี้ ให้ออกขวา
กฤษดาป่ะครับ ภาคชื่อเล่นผม
เฮ้ยพี่มาแล้วเอาให้สุดดิ
ถ้าทีมชาติไทยภาคชื่อ
กฤษดาให้ขวามาลูกนี้ก็ยังติดอยู่
สกัดทิ้งออกมาเลย ยังได้ที่แถว2 ครับ
พี่ออฟกดด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับ
มีจังหวะเข้าทำครับแต่ห่างไกลเลยครับกับความเป็นจริงครับ
ยังนะยังมีเวลาอีกเยอะนะมีเวลาให้ลองอีกเยอะนะ
12 นาทีครับ เหลือได้12 นาทีในครึ่งเวลาแรกครับมีเวลาให้ยิงกันเป็นกระบุงเป็นกระชังเลยครับ จ่ายมาทางด้านขวาครับสำหรับทางด้าน Jack Market ครับ Jack Market ก็เหมือนจะห้อยหน้าไว้คนเดียวแล้วก็เหมือนใช้วิธีการบอมครับ จ่ายมาที่ด้านกลางนี่มันแน่นไปหมดเลยครับหมูติดมันครับ ดักไว้ได้ครับตัดมาทางด้านซ้ายอีกทีครับทางด้านเต่าครับ
เต่ายก
วางบอล
มาขวาลูกนี้เก็บบอลลงสวยแต่พลิกไม่ได้ก็โดนแย่งไปแล้วเอ้าลื่นนะลูกนี้ แล้วก็โดนตัดออกมาอีกทีนึงนะ ให้เข้ากลางมาพี่ออฟได้อยู่แล้วล็อก
ดีดมาด้านซ้าย
บีบมาพี่เต่า ล็อกแล้วเปิดเข้ามาก็ติดนะแล้วสวนแล้วว่า Jack Market วิ่งหน้าตั้งมาเลยนะแต่ก็ทำบอลลั่นออกไปนะ
เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านหมูติด
เปลี่ยนฐานไหมพี่
ไม้ตัวนี้มันไม่ค่อยดีครับ เป็นไม้ที่ต้องอยู่ติดลำโพงเลยครับ โอ้อื้อเลย เอาครับเป็นทางด้านหมูติดมันได้ฟาวครับตรงนี้ ดูฟรีคิกลูกนี้ครับว่าจะทำได้ดีหรือไม่ครับไกลมากๆครับต้องวางบอลอย่างเดียวเลยครับ ถ้ายิงเข้าก็โอ้โห อยู่ในแดนนะครับในแดนคู่ต่อสู้ครับ เร็วไม่ได้ครับ ก็อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับ Sevensoc H3 Stadium นะครับ แข่งกันทุกวันศุกร์และเสาร์ครับคู่แรกเริ่มทุ่มหนึ่งครับ คู่สุดท้ายเริ่ม4 ทุ่มครับ แต่จบก็ประมาณ5 ทุ่มครึ่งเลยครับก็เราให้เกียรติกับคู่แรกครับ ใช้เวลาเดินทางมาสักนิดนึงโดยเฉพาะเย็นวันศุกร์นี่มันมาหาติดอยู่แล้วครับ เอาครับฟรีคิกครับลูกนี้ครับสำหรับหมูติดมันครับผม
แล้วเป็นพี่ออฟปั่นลูกนี้ข้ามขานออกไปฮะไม่เข้าเป้าฮะ
ลูกนี้ นั่นแหละครับเข้าโกลักบี้ได้1 คะแนนครับ ทำเกมขึ้นมาครับสำหรับทางด้าน Jack Market ออฟนี่ลงไปล้วงบอลเลยนะฮะวางบอลยาวมาตรงนี้โอ้โห
หักบอลไปได้ฮะแต่ตามมาเล่นไม่ได้ฮะแล้วจะสวนแล้วฮะ หักเข้ากลางมาลูกนี้ พี่บอลนะจะไม่ว่าอะไรแล้วระวังกันด้วยนะจังหวะนี้นะ
แม่ลูกเมื่อกี้เอสโซใส่เลยครับ
อ้าวให้มาลูกนี้ไม่รู้กันนะฮะ
เอสโซ
เอโซ่
ปั๊มไง
ไม่ไหวอะพี่มุกเนี้ย ตันต้องมองคอนเลยอะ มุกอะไรวะ ตันต้องบอกซื้อนะซื้อ
แต่ว่ามึงอย่าใช้อีก
ไม่ได้ซื้อไปเล่นนะซื้อไปเก็บนะ
หุ้ยวางบอลมาโอ้โห
เอาโยนมาลูกนี้ยังมงออกไปได้อะ
วิถี
แต่ลูกนี้นะไม่มงนะตรงขอบแน่นอนนะ
เป็นนักเตะที่ไม่มีวันแก่ครับปุ่งทิ้งไปได้ครับ
ฮะ
เพราะเขาชื่อเจ้าหนุ่มครับ
อ๋อ
ชื่อแก ใช้ได้ไหมมุกนี้
ยังพี่
ยังนะ
ได้ถ้าเต็ม10ได้ตอนนี้ได้3
โอเคครับเตะ กินเปล่าเข้ามาครับ
ให้มาหลังขวาลูกนี้จับบอลแรกไม่ค่อยดี แต่ยังแก้ไขไว้ไม่ได้ฮะ ให้มาสั้นๆโอ้โห แข็งจริงๆนะตัวมาใหม่นะ Jack Market อ้าวระวังด้วยนะ
จริงไม่ได้ครับ
ระวังด้วยนะจังหวะปะทะกันในเกมนะระวังกันด้วยนะ
ออฟครับ เป็นกัน2คนสั้นๆคืนมาที่ออฟอีกทีหนึ่งขึ้นเกมมาทางด้านซ้ายครับจ่ายขนาดเส้นมาเลยครับ มองไม่เห็นครับ
ได้ลายแทงนะพี่
ชื่อเบอร์ 5 ชื่อ
พี่เบอร์ 5ชื่อพี่เบิร์ดนะ
พี่เบิร์ดนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมไปจดชื่อไว้ในทีมโค้ชดาครับ
ฮะ เอาลูกนี้ ยังได้แต่มุมอยู่ฮะหมูติดมัน ตอนนี้หมูติดมันเริ่มครองเกมได้แล้วฮะ แล้วยกยาวมาลูกนี้ถึงพี่ออฟหนึ่งชงกลับมาก็ไม่มีใครแต่จังหวะสองเรียบร้อยเลยฮะ
เป็นทางด้าน
วันเล่เข้าไปสุดสวยเลยลูกนี้
เบอร์18นะครับทางด้านเบียร์ครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ18ฮะ
กฤษดา
กฤษดา มาแล้วว่าลูกแรกฮะ ยังมีเวลา Jack Market นะยังมีเวลาให้สนุกกันอีกเยอะนะ ปั่นลูกนี้ตรงกรอบมาแต่มันตรงตัวผู้รักษาประตูอีกด้วย ดูสูงอะ Jack Market
วะ
เปลี่ยนข้ามมาลูกนี้เก็บบอลลงสวนนะพี่ออฟ
เมื่อกี้เอาลิ้นปี่
พี่ออฟ
สวย
ยิงลูกนี้มันไซก้อยหนีประตูออกไป
ใช่ครับ วางเท้าได้ดีเลยครับ ตั้งเกมขึ้นมาครับสำหรับทางด้าน Jack Market ครับ Jack Market
ก็ไปยังเซตบอลกันไม่ได้นะ Jack Market นะยังขาดขาดเกินอยู่แต่ลูกนี้พลิกมาสวยฮะ
ไม่หลายๆครั้งนี่ต้องฝากตัวออฟนี่เลยครับของ Jack Market นะเบอร์71นะทะลุทะลวงครับ
แต่สวนให้ขวามาลูกนี้เป็นแรงเกินไป
ลูกตั้งเตะขึ้นมาครับตกประตูครับของทางด้าน Jack Market ครับ
เอาละเซตบอลกันใหม่ฮะ
ให้
ทางด้านซ้ายโยกตัดเข้าในมาไปไม่ได้ก็คืนฮะมาที่พี่ออฟโยกยาวมาลูกนี้ประตูออกมาตัดได้ดี
นี่ฮะผู้รักษาประตูอ่านเกมขาดเลยครับ ออกมาตบบอลไว้ได้ครับทุ่มสั้นๆเข้ามาเล่นกัน2คนครับสำหรับด้าน Jack Market คืนไปตั้งกันใหม่เลยครับ
แล้วยิงไกลอีกแล้วฮะได้ส่องหลายทีแล้วเจ้าออฟฮะ
แต่มันไม่ตรงกรอบครับ
ลูกนี้วางเท้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะแต่ประมาทไม่ได้ฮะได้ส่องหลายทีแล้วเจ้าออฟมา
ใช่ครับมาตั้งกันที่พี่เบิร์ดครับ ให้
พี่ออฟนะ
มาทางด้านออฟเหมือนกันนะ
ยกมาลูกนี้ก็ย้อนหลังเพื่อนนะฮะ
เข้ามือความสุขของกะทิครับ
พี่จะเล่นมุกนี้อย่างเดียวใช่ไหม
ชื่อเขายาวมากนะ มาครับ
เอ๊ะชื่อเขาสั้นพี่อย่าไปทำให้มันยาว
เมื่อกี้จับบอลลั่นครับ เปลี่ยนตัวครับ เป็นทางด้านหมูติดมันนะฮะส่งทางด้าน ที่ดำลงไปนะครับ12นะฮะ ดำ .com นะครับ
ออฟ เกี่ยวบอลลงดีแต่ก็คืนกลับมาเซตบอลกันใหม่ได้ง่ายหมูติดมัน
ใช่ครับ เบอร์23นี่ผมต้องโหลดชื่อนะครับ
แล้วเปิดออกมาก็ไม่ดี
เกี่ยวบอลลงใช่ไหมเมื่อกี้
ฮะ
เกี่ยวบอลลงนะ
ไหน
เมื่อกี้บอกไงเกี่ยวบอลลง
เกี่ยวบอลลง ยังไงวะพี่
ก็มึงบอกไง
พี่จะย้ำอะไรอ่ะ
เกี่ยวข้าวเก่งเลย มาครับ หมูติดมัน ไหลมาทางขวาเบิ้ลมา
แล้วเบิ้ลมาลูกนี้ยังโหม่งเคียวไปได้อะ
Jack Market ครับเป็นพี่หนุ่มนะครับใช้วิชาคอยาวครับมงออกไปได้ครับ
ไม่ใช่ยีราฟนะ
นั่นแหละครับเป็นลูฟี่หมวกฟางนะครับ
แล้วเล่นสั้นมาลูกนี้เกี่ยวบอลไว้ได้แล้วจังหวะสุดท้ายแต่ก็ยังติดนะ
super save หรือเปล่าครับ ผู้ยิงน้ำหนักไม่ดีครับ
แต่มาลูกนี้ไปมือฮะมือออกฮะชัดเจนนะ
นั่นแหละครับ คือ เจ้ากายครับไปฟาวครับกฤษดาล้มเลยครับ
พี่ออฟเดินไปแล้วบอกว่ากูขอถอยไปฮะ
นั่นแหละครับหมายเลข26ครับ
ดีฮะ
ออฟชัยมงคล ฟรีคิกครับ ระยะออกจากไกลทั้งนิดมุมก็แคบด้วยครับ
แล้วเหลี่ยมขวานี่ก็
อาจจะต้องสวมวิญญาณดาบิดซินบาครับ
รู้สึกว่าจะยากไปนิดนึงนะ อาจจะมีว่าไซก้อยหรือเปล่าลูกนี้
กัปตันโจ้เป่าแล้วนะครับ
แล้ว ยิงโอ้โหลูกนี้ยังติดอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายเป็นหมูติดมันนะทำออกหลังไป
หลายๆจังหวะนี่ติดที่หนุ่มหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าแกมีแม่เหล็กหรือเปล่าครับ ทำเกมขึ้นมาบ้างครับสำหรับ Jack Market ครับต้องค่อยๆเซตเกมขึ้นมาครับตอนนี้ตกเป็นฝ่ายตามหลัง1ประตูครับผมแต่ลูกนี้พี่ปราบก็ทำบอลหลุดไปเองครับ ได้ลูกเป็นลูกทุ่มของทางด้านหมูติดมันครับหมูติดมันครับตอนนี้มันออกอยู่ครับเพราะว่านำอยู่1ตึงนะ
เปลี่ยนบอลนะ
อ้าวบอลตกแม่น้ำปิงไปเลยครับ บอลตกคลองแสนแสบนะครับ ได้ทุ่ม หมูติดมันทุ่มมาตรงนี้พักเก็บบอลไว้ได้แต่ว่ายังไงครับยังไหลมาได้ครับ
แล้วเก็บบอลได้ด้วยนะไหลเข้ากลางมาก็ยังติดอยู่แล้วสวนแล้วพี่อ๊อฟ
และเป็น
แตะมาได้เปรียบลูกนี้ปากเข้าในมาก็ยังติดอยู่
ด้วยครับ ผู้ต้องชมทางด้านกฤษดาครับที่หุบมาเล่นตรงกลางได้เป็นอย่างดีครับเอาเลยครับจะสวนแล้วครับเกมเริ่มแลกกันแล้วครับ
แล้วลูกนี้ล็อกเข้ามาอีกทีนึง
ได้ไหมยังปั้มกันอยู่ตรงนั้น
จานไม่ว่าอะไรนะเล่นต่อไปฮะ แล้วระวังกันด้วยนะจังหวะ50-50ฮะ
มาครับ แค่หมูติดมันเอาตัวรอดกลับมาได้ครับแล้วจะสวนตอนนี้อีกทีหนึ่งตั้งขึ้นมาเลี้ยงดึงเชงดึงโผล่มา 2-3 ตัวครับ ไปไม่ได้ครับ ก็คือมาตั้งกันใหม่ที่พี่เบิร์ดครับ
พี่เบิร์ดล็อกโอ้โหโชว์ skill ไปหนึ่งทีแล้วก็จ่ายมาพี่ดำฮะ
นั่นแหละครับ .com ครับ
แล้วก็ คืนกลับมาที่พี่เบิร์ดอีกทีนึงฮะมาเซตบอลกันใหม่ฮะ
กิตดานี่ตัวจี๊ดเลยครับ เล่นอยู่ทางริมเส้นครับ
จีนี่พยาธิหรือเปล่าพี่
เป็นอันนั้นตัวตืดครับ ถ้าจี๊ดจ๊าดนี่นะก๋วยเตี๋ยวครับอร่อยครับมีที่ไหนอร่อยๆบ้างฮะเบน
ฮะ
แถวนี้ เลิกเสร็จแล้วกูจะไปกิน
แถวนี้แถวนี้ไม่ค่อยเหรอพี่
ไหนพี่
รู้แต่โซนประชาอุทิศแถวบ้านเรา
อ๋อครับอ๋อได้ข่าวว่าคุณมีเมียน้อยอยู่ที่นี่ไหมครับ
ไม่มีพี่อย่าเอาของพี่มาโยนให้ผมดิ
<laughs>
ไม่ดีอ้าวแต่ลูกนี้สกัดไว้ไม่ดีนะแล้วพี่ออฟเก็บไว้ได้ แล้วยังไงไหลมาโอ้โหก็ยังแน่นนะแต่ยังได้อยู่หมูติดมัดแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยครับ2-0ครับ เป็น23นะครับมาโหลดชื่อให้ผมด้วยนะฮะ ก็เบนซ์30ก็30
เอ็นชื่อชาวลิตนะ
อ๋อมีอยู่แล้วไม่มีชื่อเล่นเหรอพี่
เรียกลิตเลยฮะโอเคฮะพี่บอกเรียกลิตได้เลย
เลดลิสใช่ไหมฮะ
เลดลิตนะไม่ใช่เลสซีนะ
อ๋อ เลดซีปิดไปแล้วนะครับ เดี๋ยว
หมูติดมันนะนำไปแล้ว2-0นะแต่มาร์เก็ตนะต้องแก้เกมแล้วฮะ
ผมจะไปเปิดแข่งกับเลดซีครับ ชื่อร้านซี
ระวังด้วยนะระวังด้วยนะจังหวะ
โอ้โหมาปั๊มชื่อร้านอะไรรู้ป่ะน้องเบน
ร้านอะไรพี่
ชื่อร้านซีดอาร์ครับ <laughs> ดีไหม
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
เย็นครับใจเย็นครับ
มุมมองของอาจารย์นะอาจจะแตกต่างจากผู้เล่นนะแต่
มัน เร็วจริงๆครับ
ว่าฟาวคือฟาวฮะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ดีกว่าแจ็คมาร์เก็ตนะจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าฮะ
น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายด้วยครับเพราะว่าเวลามันจวนจริง
ยกมาลูกนี้ติดกำแพงฮะแล้วจังหวะให้ระวังกัน
โอ้โห เตะยังได้ดันอยู่ต่อเนื่องครับ
แล้วพุ่งย้อนหลังกลับมาเลยที่
ต้องขยี้ครับต้องขยี้
แล้วยิงไกลอีกแล้วไป
นั่นแหละครับ
แลบเตะ
นั่นแหละครับ
ปล่อยตัวนี้ยิงไกลมากๆไม่ดีฮะ
ช่วงท้ายเกมนี่เป็นของทางด้าน Jack Market เลยครับ ดูครับว่าจะทำได้สักหนึ่งประตูตามมาได้หรือเปล่าครับ จ่ายตัดเข้ามาตรงนี้ตวัดยิงก็ยังไม่ผ่านประ
แล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปเลยฮะ
ใช่ครับพักดื่มน้ำกันสัก